มันยังไม่ได้ผ่ามันแค่แตก
นี่เราลมแล้วยางบ่ได้เลยพี่สาวเลยไปไว้บ้านนอก
โอ้ยแมนแมนเป็นมาแต่ละมือเดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่นะ อยู่ๆก็เอามีดจิ้มขาตัวเองมั่งโอ้ย แล้วก็ไอ อะไรอะไอไอไอน้ำในเตารีด <laughs> หกใจโอ้ ตายตาย อ่านั่งก่อนเลยฮะ เฮ้ยนั่งไม่ได้เลยนู่นนู่นนู่นตรงนู้นนะอ่าแป๊บเดียวเดี๋ยวผมรูดปื๊ดรูดปื๊ด ครับผม โอ้เจอแต่ตึกใหญ่วันนี้คนละเจ็ดคนละแปดถุงเลยโอ้รถติดเลย โอ้โห ทำไมหิวกันขนาดนั้น ครับน่าจะเป็นประมาณนั้นครับ
ชานข้าวแล้วนะเนี่ยที่ชานข้าวแล้ว
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วที่สองอันนี้ก็ได้แล้ว
รัดคิว
เยี่ยมครับ รูปหล่อสั่งไว้สามชั่วโมงเลย <laughs> เปิดเต็งเลยเนี่ย ดูเดี๋ยวยังไม่หยุดเลยไม่เบากันดีกว่า
ร้อนไง
<laughs> บอกแล้วเจอคู่แข่งสนั่นตี